เมืองโบราณสมุทรปราการ จัดกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชา เปิดให้นักท่องเที่ยวประชาชน พุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีสวดมนต์ เวียนเทียนรอบหมู่พระธาตุประจำปีเกิด ณ มหาวิหารวชิรธรรม พุทธาวาสแห่งอนันตจักรวาล เมืองโบราณสมุทรปราการ ที่เมืองโบราณสมุทรปราการเนื่องเมื่อถึงวันสำคัญทางพุทธศาสนา กลุ่มเมืองโบราณสมุทรปราการ ได้เปิดเมืองโบราณต้อนรับนักท่องเที่ยวประชาชน พุทธศาสนิกชน ได้เข้ามาร่วมชมความสวยงามของเมืองโบราณ โดยไม่เก็บค่าเข้าชม โดยในวันมาฆบูชา เมืองโบราณได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเมืองโบราณฟรีตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาสำหรับบรรยากาศของการร่วมกิจกรรมวันมาฆบูชา มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าเมืองโบราณอย่างต่อเนื่อง โดยในการจัดกิจกรรมเวียนเทียนวันมาฆบูชา ในปี 2564 นี้ เมืองโบราณได้จัดกิจกรรมณมหาวิหารวชิรธรรม พุทธาวาสแห่งอนันตจักรวาล เมืองโบราณสมุทรปราการ ซึ่งมีพลตำรวจโทเผ่าไทยทองทิว กรรมการบริหารกลุ่มบริษัทเมืองโบราณ เป็นประธานนำผู้ร่วมงานร่วมทำกิจกรรม โดยในเวลา 17 นาฬิกา พระสงฆ์แสดงธรรมเทศนาเวลา 18 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ สวดบทอุปตะสันติ มหาสันติหลวง และเวลา 19.30 น.ประกอบพิธีเวียนเทียนรอบหมู่พระธาตุประจำปีเกิด เจดีย์อุปปาตะสันติ ผู้ร่วมกิจกรรมร่วมรักษาศีลปฏิบัติธรรม ตั้งใจทำความดีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ได้ร่วมรำลึกถึงวันที่มีเหตุการณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตและเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์สาวกเป็นครั้งแรก นอกจากนี้พุทธศาสนิกชนยังได้ชมความงามของมหาวิหารวชิรธรรม พุทธาวาสแห่งอนันตจักรวาลและร่วมสักการะหลวงพ่อโต พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ และพระธาตุประจำปีเกิดเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย
มโสเทโรสตาโสทิงกโรตุโน มารัญชโยมหาเทโรรามหโยมหิทิโก นิพพานปิญญาณมุตตมังทิเนนะสุขะทุขังสาสทาโสทิงกโรตุโนโสตาปนาตโยเปคาสัทธาปัญญาทิลาธิกาปาคังโกเตสาธนาตุราคายนะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน